พี่กันปีกซ้ายมันก็หักปีกขวามันก็หักขาซ้ายมันก็หักขาขวามันก็หัก เอวมันก็หัก คอมันก็หัก ปากมันก็เบี้ยว ลาเล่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  ขาขวามันก็หัก เอวมันก็หัก คอมันก็หักปากมันก็เบี้ยวโลเล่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 เดิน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 
โอมต่อไฟอยู่ที่กองไฟอยู่ในค่ายนะครับ
เดิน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 
ครับเดี๋ยวให้โทรกลับได้ไหมเข้าค่ายครับ
ต่อไปนะครับให้เวลาแค่10 นาทีฟังเสียงนกหวีดนะครับการบ้านของท่านที่จะไปทำก่อนทานข้าวนี้นะครับให้ไปคิดสโลแกนกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มอะไรนะเลิกแถวนะครับทั้งหมดแถวตรง ลองฟังการนับของเราหน่อยนะครับ ฟังหลักต่างๆหลักคำมาเยอะแล้วการแสดงออกของเราจะได้ผลหรือเปล่า
หมดขวาหัน เช็คยอดนับ
1 2 3 4
หมดแถวรุ่งทั้งหมดสั่ง
พร้อมกันทั้งหมดลุก นั่ง หมดลุก เวลาจะนั่งนะครับให้เรา
10 คะแนนไหมครับ
ไม่ผ่านครับพี่บายข้างหลังยังไม่ทำเลย กลุ่มที่4ครับหมดเลิกแถว โอเคกลุ่มนี้ผ่านครับเชิญครับท่านนู้นเลยครับขอเชิญครับ ครับเสียครับขอบคุณเชิญครับเรื่องมารยาทนะครับการขอบคุณต่างๆนะครับต้องสอนน้องด้วยนะครับ กลุ่มผู้หญิงพร้อมกันทั้งหมดเลยหมดเลิกแถว เสียงดังๆแบบนี้ได้ป่ะไปเลยครับเชิญครับ
เสีย
ผู้หญิงเชิญเลยครับไปหาพี่เลี้ยงนะครับแล้ว
เสียชาวสือ วิดีโอจ้ะ เก็บไว้นี่เลยมันเอาไว้เลย มันมีแบบนี้
การแสดง
วิดีโอ วิดีโอบวกได้นะวิดีโอ
จับคุณช้าง
มวนบอครับ มวนอยู่นิดนึงครับ นิดนึงบอก ข้าวควรมวนอยู่นิดนึง ต่อไปก็จะมวนอีกนิดนึง นะครับสุดท้ายก็
ทางเลิศจะให้อะไรครับ
ให้ไอเตอร์โกลี่นะคะไอเตอร์โกลี่แบบอีกแบบหนึ่ง
ทางเลิศ
ครับ
พี่เลี้ยงเดี๋ยวสักครู่จะมีการแบ่งกลุ่มไปนะครับให้ทำความรู้จักให้จำชื่อน้องให้ได้ แล้วซ้อมสโลแกน ทางเลิศลุก ขอบคุณครับที่ว่าจะโชว์ท่านอนให้กลุ่มนี้นะครับลองทำ
กลุ่มไหนจ๊ะ
เอาเพลงอะไรครับ
กลุ่มนี้เหรอ
ช้าช้าช้าข้างเลิศช้า
เดี๋ยวนะ
ข้างเลิศทั้งหมดนอน
เอา
ว่านอนลง
ว่าสิเต้นโย โดเรมอนนะครับโดเรมอน นั่นไงก็ซูเปอร์แมนนั่นไงก็ซูเปอร์แมนบินทลาเล่นลมบินทลาเล่นลมอ่ะไง
สมาชิกของคุณไม่ทำเลยครับ
ป้าดประเหตุว่ะเฮ้ยไม่อยากตัวเหตุ
สามัคคีมาเลยข้างเลิกกิ้งมาด้านขวาหนึ่งครั้งครับ
ทาง
ให้น้องสามัคคีกันเรายังไม่สามัคคีเลย
3 4ไก่ย่างพี่กันไก่ย่างพี่กันปีกซ้ายมันก็หักปีกขวามันก็หักขาซ้ายมันก็หักขาขวามันก็หักเอวมันก็หัก คอมันก็หักปากมันก็เบี้ยว
ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ผ่านเขาไม่กล้าแสดงออกแสดงว่าเขายังกักไว้อยู่ ยังต้องรับผิดชอบด้วยนะ ไม่ได้ยินเสียงกลุ่ม10พร้อมยัง พี่เลี้ยงนอนลงไปพี่เลี้ยงกลุ่มนี้อยู่ไหน สควอตจัม5 ครั้ง 10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ
หมดลุก ไม่มีขอบคุณทำไมครับ5 ครั้ง
ห้าครั้งปฏิบัติ
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5ขอบคุณค่ะ
ออกมาข้างหน้า เราเป็นจุดเด่นที่สุดนะครับมีคำกล่าวบอกว่าเกาทันขึ้นสายแล้วเนี่ยต้องเหนียวเต็มแรงไม่มียั้งนะครับสมมติว่าน้องมา present งาน
เธอไม่เกี่ยวเธอออกไป
ยังไงก็ต้องได้พูดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้
ข้างเลิกขัดจังหวะเช่าเฉอข้างเลิกนอนลงไป